สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทานนะคะข้าวผัดนะคะ น่าทานไหมคะข้าวผัด ทานกับต้มยำ รสแซ่บๆเลยนะคะ ยั่วๆเลยใช่ไหมคะนี่ข้าวผัดนะคะต้มยำนะคะอืม เดี๋ยวคุณชูจะพาเพื่อนๆนะคะ มารับประทานนะคะ อันนี้ปลานะคะ ปลา นึ่งมะนาว ยำสามรส ต้มยำแซ่บๆคู่กับข้าวผัด นะวันนี้คุณชุนะคะพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารเมนูนะคะเดี๋ยวคุณชุก็จะมาทานนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็รับชมบรรยากาศนะคะคุณชุจะทาน นะคะ นะคะคุณชุจะทานข้าวผัดนะคะ อืม ค่ะ อ้ำๆอร่อยอร่อยเลยนะคะ อืม ทานกับต้มยำ อันนี้คือต้มยำรวมมิตรนะคะต้มยำรวมมิตรรสแซ่บๆนะคะจัดจ้านนะคะปลาหมึกนะคะนี่ค่ะ อืม อืม ทานกับข้าวผัด อืม อืม เมนูนะคะวันนี้นะคะ เป็นกับข้าวนะคะอันนี้นะขึ้นชื่อของนะคะต้มยำรสแซ่บ อร่อยๆนะคะแล้วก็ข้าวผัดนะคะข้าวผัดวันนี้คุณครูก็พามารับประทานนะคะ อาหารนะคะ มาดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะมาชมกับข้าวผัดกันนะคะรสอร่อยอร่อยเลยนะคะนี่นะคะ อ้ำ กับต้มแซ่บ ปลา ปลา นี่ค่ะอันนี้ปลานะคะ อืม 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 อร่อยอร่อยเพื่อน หมูนะคะ คืออาหารนะคะต้มยำข้าวผัดนะคะแล้วก็ปลานึ่งมะนาวนะคะ เพื่อนๆนะคะก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็พามารับประทานอาหารนะคะต้มยำรสแซ่บๆมีเมนูข้าวผัดนะคะแล้วก็ปลานึ่งมะนาว แล้วก็ยำนะคะเนื้อสามรสนะคะในวันนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาคอยชมครูชุนะคะว่าจะพาไปรับประทานอาหารที่ไหนนะคะวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย